เริ่ม ก็สวัสดีนะครับ อยู่ในการ Delta Review การรีวิว VBT ศูนย์ สี่ สอง นะผม อ่า ในนี้จะมีแคนมุราคุโมะ ดาร์กแล้วก็เพลมูนะผมจะเป็นยังไงไปดูนะครับ เอาละครับ เราจะมาเปิดกันเลย อืม เดี๋ยวนะ นี่คือผลประกอบการของบล็อกที่เราเปิดได้นะมันก็จะเป็นชิรายุกิ โอ อาร์ ซัคิวัต โอ อาร์ แล้วก็ดันทาเรียน เอส วี อาร์ สาธุ เอาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ End of State กูเกลียดหน้ามึง สุดๆ ชุดไม่อยู่ สาธุ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ End of State อุ้ย ซังเกคิ <laughs> คุ้มอยู่ ขายได้ขายได้ แต่ไม่ขายหรอก ประดับเด็กสวยๆ ไปทำรีวิวในอนาคตอันไกลโพ้น อ่ะ ขอตัดไปช่วงรีวิว skill นะผม เอาละครับ เราก็จะมาเริ่มกันที่ใบแรกเลยนะครับผมก็จะเป็นวายุบุปผาแห่งจินตนาการชิรายุกิ skill คือ auto van rear vanguard rear guard guardian circle เมื่อลงสนาม soul blast สองแถวหน้าสามใบบวกห้าเอ้ยลบห้าพันถ้าลง van หรือ guardian ลบหมื่น skill ต่อมาคือเมื่อโจมตีไม่ฮิตเก็บชิรายุกิจาก drop หนึ่งใบ ขึ้นมือได้เกิดช่อง van นะครับผมเทคนี้ อ่ะ ใบต่อมาครับผมสายซับอเลสเตอร์ครับผมก็จะเป็น ราชันมังกรคลั่งประยุทธ์ซังเกชิ skill คือ Continue Vanguard ถ้าคุณมีเลฟอาเลสเตอร์ unit แถวหน้า คุณทั้งไอ้เดี๋ยวนะอยู่ในแถวหน้า unit นี้บวกห้าพันถ้ามีลาเลสเตอร์ unit นี้บวกคี skill ต่อมาคือ Continue ถ้าใน soul คุณมีมังกรคลั่งประยุทธ์ อยู่ คู่แข่งไม่สามารถ call เกรดศูนย์เอ้ยคู่แข่งสามารถ call ได้แต่เกรดศูนย์เท่านั้นในการกะ อ่าจริงๆมันคือมังกรคลั่งประลองยุทธนะครับผม
มังกรคลั่งประยุทธ์
เท่จัดใบต่อมาคือนินจาปีศาจโมโรเตะซาวิแลน skill คือ auto vanguard rear guard เมื่ออยู่ในโจมตีไม่ฮิต ถ้าคู่แข่งมี rear guard สามใบมากกว่า counter blast หนึ่งค้นหาการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากกองที่มีชื่อเหมือนกับ unit ของคุณ แสดงนำขึ้นมาจากนักสับกอง เฉยๆ ใบนี้ขอข้ามไม่เก่งไป ใบนี้ต่อไปก็จะเป็นกาลาสุ skill ของกาลาสุคือเมื่อลงมาจากมือ counter blast soul blast ค้นหาการ์ดชื่อเหมือนกันลงมาช่อง rear guard ได้แค่นั้นค้นหาตัวเองทำสนาม ใบต่อมาก็จะเป็นมานินจาผมปีศาจกูเรนจิชิ skill คือเมื่อโจมตี counter blast สองค้นหากูเรนจิชิจากกองหนึ่งไม่เกินหนึ่งใบคอลช่อง rear guard ถ้ามีกูเรนจิชิสามใบหรือมากกว่าบวกห้าพันเปลืองไปครับ ใบต่อมา นินจาปีศาจจังโคสโก skill คือเมื่อโจมตีไม่ฮิตเปิดเจ็ดหาเชียรุกิชิรายุกิ ไม่เกินสองใบขึ้นมือ หนึ่งใบส่งลง drop zone หนึ่งใบขึ้นมือ ถ้าไม่เจอ soul charge หนึ่ง เออ นั่นแหละ อ่า วงเล็บไปก่อนนะว่าเป็นชิรายุกิชื่อนี้ จะเป็น ร่าง Limit Break หรือจะเป็นร่างนี้ก็ได้ หรือจะเป็นบล็อกสิบสามก็ได้ที่บอกว่าผลเกิดจากในกองแล้วก็ช่อง rear guard ตามนั้น วานิลา ช่างหัวแม่งกระจอก ใบนี้ไม่เก่งข้าม ใบนี้เมื่อโจมตีอยู่ดีจะบวกห้าพันตามจำนวนไวแมน ตามตัวมันที่อยู่บนช่อง rear guard และ drop zone เฉยๆ อ่ะ ใบนี้ครับ ใบน่ารำคาญที่สุด สอ่านินจาปีศาจเลนนี่มาดาม skill คือเมื่อโจม เมื่อ unit ของคุณโจมตีไม่ hit นำใบนี้เข้า soul หยิบชิรายุกิจาก drop ไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือ น่ารำคาญ สุดๆ ใบนี้ อ่ามังกรปีศาจฮิซึเมะ ซึเบลเซอร์ skill คือ counter blast หนึ่งนำใบนี้เข้า soul เลือก unit สามใบที่มีชื่อเหมือนกันบวกห้าพันถ้าเลือกสามใบ ด้วยความสามารถนี้ครับ จะได้จั่วหนึ่ง มันเลือกได้ไม่เกินสามนะ ถ้าเลือกสามจะได้จั่วด้วย อ่ะ ในที่สุดการ์ดสำคัญในของสายอาริสเตอร์ก็มาสักทีนะครับผมก็จะเป็น Jamming Impeller skill คือเมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ใน boost ให้ vanguard soul blast หนึ่ง ดูการ์ดห้าใบแสดง ride อาริสเตอร์หรือ left อาริสเตอร์ไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือจากนั้นสับกอง ใบนี้เก่งมากสำหรับสายอาริสเตอร์ อืมใบนี้จะขอข้ามไปก่อน จะมาอีกทีก็ตอนรีวิวตอนบล็อกศูนย์หกเพราะว่าใบนี้มันเก่งมาก ตอนนั้นแต่ตอนนี้กะข้ามไป ใบนี้ก็ข้าม ใบนี้ก็ข้าม ไม่ค่อยเก่ง ใบต่อมา ไดเรกูล่านะผมก็จะเป็น ราชันหน้ากากดันทาเลียน skill ของดันทาเลียนคือ ในขณะที่คุณ call guardian คุณสามารถ call การ์ดเกรดสองจาก soul ได้ เอาเกรดสองจาก soul มาการ์ดได้ เอาสามมาก็ได้นะ เพราะบอกว่าสองหรือสูงกว่า skill ต่อมาของนาทาเลียนคือ auto vanguard เมื่อ rear guard ของคุณถูก retire เอ้ยเมื่อ rear guard ของแข่งถูก retire ด้วยความสามารถ soul charge สองเก่ง skill ต่อมาคือไม่ unit เกรดสองหรือสูงกว่าเข้า เข้า soul ด้วย call หรือความสามารถการเล่น rear สามใบบวกห้าพันเก่ง ใบต่อมา Fifth Element ก็หรืออีกชื่อชื่อมันชื่อไทยก็คือจอมเวทแห่งธาตุทั้งแปดเอ้ยธาตุทั้งแปดเอ้ยธาตุทั้งห้าแปดที่อะไรล่ะ skill คือเมื่อโจมตี ถ้ามี soul สิบห้าใบมากกว่า ทิ้งมือแล้วก็ soul blast ออกทั้งหมด stand ทุกใบ <laughs> เทคโคตรง่าย ใบนี้ขอข้ามนะ ไม่ค่อยสำคัญ อะไรเท่าไหร่ ไป ใบนี้ก็ข้ามเหมือนกัน ไม่เก่ง ใบนี้ครับผมซักคิวบัตแห่ง ผู้เอ้ซักคิวบัตผู้ยุยวน skill คือ เมื่อจบการต่อสู้ที่โจมตี vanguard นำใบนี้เข้า soul ระเบิด rear คู่แข่งหนึ่งใบ แล้วก็ skill ต่อมาจากใน soul counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งนำใบนี้จาก soul ขึ้นมือ เก่งเก่งอยู่ค่อนข้างใช้ได้ ใบนี้จะเป็นใบที่สำคัญในการเล่นกับดัตเลียนนะผมคือ อ่า Dark Soul Conductor skill คือเมื่อลงสนาม ถ้าคุณถ้าคุณมี soul อ่า damage และ soul รวมกันสิบใบหรือมากกว่า shield ของใบนี้จะบวกหมื่นถ้า <coughs> ถ้า เออถ้าทำในขณะที่การนี้จะถูก retire นำใบนี้ไปไว้ใต้กองแทน เก่ง เอาไปเล่นกับดาทาเลียนได้ ดาทาเลียนจะเป็นสายในการตั้งรับมาก ๆ ถึงมากที่สุด วานิลาข้าม หัวสามสีข้าม อ่า ใบนี้ All Bell All Full Bell skill คือเมื่อลงสนามคุณสามารถ soul charge หนึ่ง ถ้าทำการ อ่า soul charge หนึ่ง ถ้าคุณมี soul ห้าใบบวกห้าพัน เอาไปเล่นคู่กับโนไลคิงได้ เอามาฟาร์ม soul โนไลคิงเดดแองเขอไอ้นี่ข้าม ไม่สน ไม่สวย ใบนี้ อืม อ่าเซลูเอตแทร็กเกอร์ skill คือไม่ rear guard คู่แข่งถูก retire counter blast หนึ่ง soul charge หนึ่งอยู่ดีนี่บวกหมื่นจะจบ turn เฉยๆ ใบต่อมาพี่โคนโคตรเก่ง skill ของมันคือถ้าใน soul คุณมีเกรดสามใบนี้บวกห้าพัน skill ต่อมาจากใน soul counter blast หนึ่งเอาตัวเองเข้ากอง soul charge สามอืมใบต่อมาซักคิวบัตแห่งการยั่วยวน skill คือ counter blast หนึ่งนำใบนี้เข้า soul เปิดเจ็ดใบบนสุดแสดงการ์ดเกรดสองเอ้ยเกรดสามไม่เกินสองใบขึ้นมือ ไม่เกินสองใบนำหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบเข้า soul เฉยเฉยแต่ก็ใช้ได้ดีกับโนไลคิงเดดแองเคอร์ใบนี้ข้ามกระจอกใบต่อมาจะเป็นไดฟูบอย skill คือเมื่อ boost hit นำใบนี้เข้า soul ระเบิด rear คู่แข่งได้เล่นกับดัตทาเลียน อ่ะ อืม ใบนี้ขอข้ามแล้วกันเนาะไม่ค่อยเท่าไหร่ กากนิดนึงส่วนอันต่อไปก็จะเป็นเคนที่ ผมบอกเลยว่า เป็น จี อาร์ ที่ดูค่อนข้างน่าผิดหวังไปนิดนึง ฟาร์มแทบตายสุดท้ายกูเผาเผาของทิ้ง สุดยอด <laughs> ครับ ใบแรกก็จะเป็นมังกรยิงสลุด End of State Dragon เอ้ย End of State ไม่มี Dragon นะครับผม skill คือ Auto Vanguard Once per turn เมื่อจบการต่อสู้ unit boost ถ้ามี soul ศูนย์ใบหรือมากกว่า นำมือสองใบและ rear guard ทั้งหมดเข้า soul stand ตัวเอง skill ต่อมาคือ Auto Vanguard เมื่ออยู่นี้ลงสนามด้วยการ ride ทับเกรดสาม soul blast การ์ดทั้งหมด unit บวกห้าพันและคู่แข่งไม่สามารถ call Sentinel มาได้ กลับไปเล่น Golden Beat เถอะ ใบต่อมา Vincible Songster skill คือ เมื่ออยู่ที่โจมตีในขณะที่ถูก boost counter blast หนึ่งนำ rear สองใบเข้า soul เอ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อ unit ของคุณไม่นับไม่ได้นับตัวเองนะ แต่ตัวเองมันต้องอยู่ช่อง van ก็คือ blast หนึ่งเอา rear หนึ่งใบเข้า soul เอ้ยเอา rear สองใบเข้า soul ลุก เอ้ยกระโดดการ์ดจาก soul หนึ่งใบลงมาได้ มันเป็น loop อนันต์ในพรีเมียม ถ้าเล่นติดอ่ะนะ ใบนี้ขอข้ามไม่ค่อยเก่งสำหรับผมนะ ใบนี้ อ่า Tricky Assistant skill คือออ่า auto vanguard rear guard เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งเลือก rear guard ของคุณและคู่แข่งอย่างละไม่เกินหนึ่งใบนำใบนำการ์ดเหล่านั้นเข้า soul ถ้านำการ์ดเข้าสองใบใบนี้บวกหมื่น skill ต่อมาคือ เมื่อลง เอ้ยเมื่อใบนี้ถูก ride ทับ call มาลง rear ได้ ข้อเสียคือไม่มี gift ข้อดีคือได้สนาม แล้วก็ป่วนบอร์ดฝั่งตรงข้ามได้ในการนิดหนึ่งใบต่อมา Mid Direction skill ของ Mid Direction ก็คือเมื่อลงสนามจากบนมือ counter blast หนึ่งนำ rear เกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าของคุณหนึ่งใบเข้า soul จั่วสองทิ้งจั่วสองเอามือหนึ่งใบเข้า soul ได้อยู่ถือว่าได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่า Mid Direction ใบเก่าจะเก่งกว่า ถ้าเล่นพรีเมียม V ก็ปล่อยๆมันไป ใบต่อมา เจ้าหญิงแห่งนักเต้นรำแห่งท้องฟ้ายามค่ำคืน skill คือเมื่อลงสนามจากมือ counter blast soul blast call การ์ดจาก soul หนึ่งใบลงมาช่อง rear guard skill ต่อมาคือ auto rear guard เมื่อลงสนามจาก soul unit นี้บวกสามพันไปเล่นกับ Golden Beat อ่าของ Worker Droid นายแม่ดอข้าม ผมไม่มีความความรู้ความสามารถในด้านนี้ ใบนี้วานิลาไปข้าม ใบนี้เรียกกับตระกูลคิเมล่าไม่สนข้าม ใบนี้ตระกูลเดียวกันข้าม อ่ะ ใบนี้ครับ High End Drive Beat Tamer skill คือ counter blast หนึ่ง rest ใบนี้ เลือกการ์ดในแถวแนวตั้งหนึ่งแนวตั้ง call การ์ดจาก soul ไม่เกินสองใบ ลงช่อง rear guard ในแถวแนวตั้งเดียวกับในในแถวแนวตั้งที่เลือก ก็คือ text rest เนาะแล้วก็ call การ์ดจาก soul มาสองตัว ในแถวแนวตั้งเดียวกัน เป็นการตัดสารที่ดีแต่ว่ามันจะเสียรอบการโจมตีเพราะมัน text active แล้วก็เสียตัวตีด้วย เปลืองไปนิดนึง ใบนี้กากข้ามไม่ไป ใบนี้เล่นกับ Worker Droid ไม่เข้าใจข้าม ใบต่อมา Nephrite Beast Tamer skill คือเมื่อ rear guard ใบอื่นของคุณเข้าสู่สนามจาก soul retire ใบนี้ call การ์ดหนึ่งใบจาก soul ลงในแถวหลัง ได้อยู่ ใบต่อมาคือ b a s s y Bunny skill คือเมื่อลงสนามจากมือทิ้งมือหนึ่งใบจั่วการ์ดหนึ่งใบ ถ้าวันคุณเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า soul charge สองไปเล่นกับ Golden Beast อ่ะ ต่อไปครับของคิเมล่า อืม นั่นแหละ ตระกูลเดียวกัน ตระกูลกับสองตัวนี้ อยากรู้ซื้อมาอ่านอีกเอง เพราะว่านี่เป็นการรีวิวแบบเฉพาะกิจนิดนึง เพราะว่า clan เพลมูนนั้นเป็น clan ที่เรารู้สึกผิดหวังเป็นพิเศษ เราก็เลยจะไม่รีวิว skill แบบ จริงๆจังๆสักเท่าไหร่ แล้วก็ gift ที่เราได้นะผมก็จะเป็น Force สองใบ Excel สองใบ Protect สองใบทำไมมันทำไมมันไม่เหมือนกับบล็อกนี้เลย <laughs> แม่งกุศาให้สองใบนี้มาด้วย บ้าบอ อะไรครับเนี่ย K เค เอ็น เค ครับ ทำไมคุณไม่เท่าเทียมครับทำไมคุณไม่ออก gift ลายดันทาเลียน ลายซังเกคิ ลายอ่าเอ็ดออฟสเตมาด้วยครับ อยากรู้ครับ อีกบล็อกนึงเป็นเหมือนกันไหม เป็นเหมือนกัน โอเค ไม่หลุด คิว ซี ก็ตั้งใจไม่ทำ โอเค เราเข้าใจกันได้ ครับผมก็คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว อ่า X ไอ วี บี ที ศูนย์ สองไอ ศูนย์ สี่ขีดสองนะผม อ่า มุราคุโมะ Dark แล้วก็เพียวมูนะผมชอบไหมเออชอบและแชร์ subscribe ครับ ไม่ชอบ dislike Delta Review Fanpage นะครับ ขึ้นมา อ่า ไปติดตามกันได้เลยนะครับผมก็คลิปนี้จบไปแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ